สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะช่างบินรถมือสองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวรถนี่นะอยู่ข้างหลังผมนะครับเจ้าของเขาโทรมาบอกว่าให้มารีวิวถ่ายรถของเขาให้หน่อยนะเขาจะขายนะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับคันนี้ภาษี2564นะนี่นะครับ นี่เล่มทะเบียนอยู่กับผมแล้วนะครับนี่นะ853227สุพรรณบุรีครับนี่นะเล่มทะเบียนอยู่นี่นะเดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนกันนิดนึงนะครับว่าคันนี้เป็นรถปีไหนเนาะ นี่นะครับก็ วันจดทะเบียนนะครับ11พฤษภาคมนะครับ2514นะ นี่ครับ ข้อมูลของรถคันนี้นะ สี เทาแดงนะครับ ก็เดี๋ยวดูอันนี้เขาใช้งานอยู่นะหมายถึงจะเป็นรถบรรทุกนะครับ มาถ่ายที่บ้านเขานะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าอยู่บ้านหนองบัวแก้วนะครับ6 ล้อนะ ตามคัสซีต่างๆนะครับ ครับ ใช้งานสตาร์ทติดง่ายนะ
มันเปิดยากนะครับ ต้องไป
รถเป็นป้ายจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ853227นะนี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับคันนี้ไม่มีปัญหานะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ Dyna 70นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าอยู่บ้านหนองบัวแก้วนะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ อันนี้เอกสารครบเลยนะครับพร้อมโอนนะครับนะ ก็คันนี้เขาเปิดราคาไปที่ 85,000 นะ 85,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะก็ให้โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ ไปไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะครับยังไงก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงเลยนะไม่ต้องผ่านผมนะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปเนี่ยมันจะได้ทันนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ